และนี่คือ 3 เหตุผลที่ทำไมเราจึงมีอิสรภาพทางด้านการเงิน หลายคนบอกว่าฉันเพียงพอแล้ว ฉันพอเพียงแล้วจริงเหรอคะ คุณพอเพียงจริงๆเหรอคะ วันนี้นะคะ สอนมี 3 เหตุผลว่าทำไมการมีอิสรภาพทางการเงินมันจึงสำคัญสำหรับเรา ข้อแรกก็คือเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจของเรา ธุรกิจของเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็เพราะว่ามีการเงินที่สำคัญ อิสรภาพทางด้านการเงินทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปได้อีกนะคะ ข้อ 2 ก็คือเพิ่มโอกาสในการที่เราจะวิ่งไล่ล่าตามฝันของเรา ทุกคนมีความฝัน สอนก็มีความฝัน คุณก็มีความฝัน ถ้าคุณมีเงินที่สร้างความฝันให้คุณได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างเหมือนมาร์กจะเป็นแบบอย่างเหมือนอีลอน มัสก์คุณก็สามารถที่จะสร้างได้ เพราะว่าคุณมีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้ว ข้อ 3 ก็คือเพิ่มโอกาสในการที่เราจะไปตอบแทนให้กับสังคม ไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญให้บ้านพักคนชรา หรือการไปแจกจ่ายให้สถานที่สงเคราะห์ เมื่อเรามีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้ว สิ่งที่เราจะให้ออกไปกับสังคม ตอบแทนกับสังคม มันก็มีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นใครว่าการเงินที่มีอิสรภาพไม่สำคัญ สอนไม่เชื่ออย่างแน่นอน เพราะสอนเชื่อว่าทุกคนต้องการอิสรภาพทางด้านการเงิน และที่สำคัญมันลดเครียดให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย